สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำเครื่องเจียยางรุ่นใหม่นะครับนำเข้ามาโดย PN Racing Thailand นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูรอบๆก่อนนะครับ ของกล่องผลิตภัณฑ์รุ่นนี้นะครับผม กล่องรุ่นนี้เจ๋งมากเลยนะครับ เดี๋ยวเจ๋งยังไงเรามาดูกันนะครับ ข้างในนะครับ เราสามารถเจียภายในกล่องได้นะครับ แค่เปิดฝาด้านนี้ลงนะครับ เราก็นี่เลยครับผมสามารถปรับได้ในกล่องนะครับ ก็จะแถม บูชมาให้หลายขนาดนะครับ สามารถเลือกใช้ได้กับล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังนะครับ หรือว่าล้อที่มีขนาดแคบหรือกว้างนะครับ ตามความต้องการนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นฝาครอบนะครับ รุ่นใหม่นะครับ V3 Pro นะครับ จะเป็นฝาครอบที่งุ้มลงนะครับ ก็ป้องกันพวกเรื่องฝุ่นพวกเรื่องผงยางนะครับ กระเด็นเข้าตานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะหยิบออกมาดูกันนะครับ สายไฟนะครับ ที่หนีบนะครับ ผมก็เป็นสายไฟ 12 โวลต์นะครับ สายไฟค่อนข้างหนานะครับ ผมตัวนี้เลย แล้วก็ตรงตัวปรับนะครับ ผมนี่ตัวนี้นะครับ ก็จะมีสกรีนนะครับ miniz นะครับผม 2WD AWD นะครับ 3 mm ครับผม นี่ครับ ก็ประหยัดเวลานะครับ สามารถเจียพร้อมกันได้นะครับ1วงแล้วก็2วง2วงนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกมุมนึงนะครับ ก็เรามาดูมุมมอเตอร์นะครับ ตัวเนื้อฐานนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็ค่อนข้างมีน้ำหนักครับผม เครื่องไม่สั่นไม่แกว่งนะครับ เวลาเราใช้งานครับผม แล้วก็น็อตที่ยึดมีขนาดใหญ่นะครับ ผมนี่เลยครับ เป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ รุ่นนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการ เครื่องเจียยางรุ่นใหม่นะครับ by PN Racing นะครับนำเข้าโดย PN Racing Thailand นะครับ ก็สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ผ่านทาง PN Racing นะครับผม ยังไงก็ฝากเอาไว้ครับผมกับ สินค้ามีคุณภาพนะครับ ราคาย่อมเยาครับผมขอบคุณครับ แล้วพบกันนะครับผมที่งาน PN Racing PNWC นะครับผมที่เซียรังสิตนะครับผมประมาณปลายปีครับผมขอบคุณมากครับ